เย้กลับมาแล้วนะครับผมคิดออกหรือยังครับว่าบทลงโทษของพวกเราครับจะเป็น
เย้
คุณจะทำหน้าตาน่าสงสารสิจ๊ะที่รัก
อะไรดีครับ
อ่า
รู้แล้วครับ
เป็นไงหนวด
ผมจะเอาเบาๆผมไม่อยากให้คุณต้องแบบโอ้โห ล้มลุกคลุกคลานมาก
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
นะครับ
ฉันอยากจะรู้
อย่าลืมเปิดนาทีที่ไม่มีฉันด้วยนะฮะ
จะเปิดทุกนาทีเลย
โอเคเอาง่ายๆเต้นเบาๆรับลมร้อนกลางทะเล
ครับ
ด้วยเพลงไก่ย่างแล้วกัน
ไก่ย่างถูกเผาใช่ไหมครับ
กลางทะเลฮะ
เต้นยังไงครับผม
เต้นยังไง
เอาปูโชว์
ช่วยกันโชว์สิ
เต้นยังไงใช่ไหมฮะ
อาจารย์
ทำไมอ่ะ
โอ้โหพี่ก้อง
อาสาสมัครผมไปไหนหมดแล้วเนี่ย ผมรู้แล้วผมมีใคร
อ่า
หน้าตาขอเสียงปรบมือให้พี่หน่อยครับ หน้าตาสมัครใจด้วยนะ
ไม่ขัดขืนไม่ขัดขืน
เอาลองดู
จะเต้นแรงนะ ตามแกนะ
เต้นแรง
เปลี่ยนเป็นคนเลยอะ
เต้นแรงแค่ไหนเต้นตามแค่นั้น
ยาวกี่รอบ สองรอบสองรอบ
สองรอบอ่ะ
ช่วยกันร้องนะฮะ
3 4
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เป็นตะคริวค่ะเป็นตะคริว
เสียบตูดซ้ายนี่มันเหมือน
ทำไมเต้นแรงจัง
ไม่แรงอันนี้ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาโอเคนะ
โอเค
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงร้อนจริง
เดี๋ยวคนกลางไม่เต้นเต้นใหม่
ได้คนเดียว
ซ้ายขวาผ่านแล้ว
ได้ผมยังไม่เต้นเลย
คนกลางเต้นคนเดียว
ไม่เต้นเลย ไม่เต้นเลยคนกลางอ่ะ
ขอแรงที่สุดในชีวิต
อ่ะ
เป็นท่าไก่ย่างที่แรงที่สุดในชีวิต
ไก่ย่างถูกครับ
ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
ได้ตรงหน้ามาก ไอ้หน้าตอนเสียบเนี่ยโอ้
ไก่ย่างหาดใหญ่อร่อย ไม่ใช่นั้นไก่ทอด
มายืนลงกัน
เรียบร้อยนะครับผม โอเคไหมครับโอเคนะครับ
พอใจหรือยัง
ผมพอแล้วผมแค่อยากดูคุณเต้นเซ็กซี่น่ารักน่ารัก
โอเคนะครับ โอเคนะครับ
โอเคแล้วฮะ
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเล่นเป็นอะไรครับต่อไปเป็นอะไร
เดี๋ยวต่อไปนะครับจะมีโชว์พิเศษนะครับของโปเต้แล้วก็คชาครับที่ด้านบนครับของ The Hen นะครับผมแฟนคลับครับเดี๋ยวขึ้นไปชมโชว์ด้านบนนะครับ
บ่ายสองยังบ่ายสองยัง บ่ายสองยัง
เดี๋ยวเดินไปพอดีบ่ายสองพอดีเลย พร้อมไหมครับคชาโปเต้ครับ
พร้อมมากครับ
ความรักกำลังเดินทางมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาไปครับผมไปเลยครับ